สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เตรียมเฮเศรษฐา เผยพรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์ สื่อเตรียมทำข่าวได้เลย วันที่ 12 กันยายน 2566 นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงภาพรวมการอภิปรายเมื่อวานนี้ว่าเป็นบรรยากาศที่ดีสร้างสรรค์และมีการจัดสรรเวลาได้ดี มีข้อเสนอบางข้อที่นำกลับไปพิจารณาได้ส่วนการชี้แจงต่อที่ประชุมนั้น ก็จะพยายามชี้แจงให้ชัดเจน แต่ยังต้องขอดูในรายละเอียดของแต่ละกระทรวง ทั้งเรื่องงบประมาณและวิธีการทำงานกรอบเวลาข้อกฎหมาย เนื่องจากขณะนี้ยังไม่ได้เข้าไปบริหาร และยังไม่สามารถสั่งการอะไรได้ต้องรอให้แถลงนโยบายเสร็จสิ้นก่อน ส่วนนโยบายหาเสียงนั้นนายเศรษฐา ระบุว่าเป็นนโยบายหลักโดยรวม เช่นการคมนาคมการยกระดับประชาชนสิทธิเสรีภาพที่ได้พูดครอบคลุม ส่วนแผนรายละเอียดจะเข้าไปบริหารจัดการอีกที ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกในวันพรุ่งนี้ 13 กันยายน นายกเปิดเผยว่า ก็จะมีมาตรการที่เซอร์ไพรส์โดยวันพรุ่งนี้ช่วงบ่าย สื่อเตรียมทำข่าวได้เลย จะมีลดค่าไฟ น้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งได้หารือกับรมช.คลัง วันนี้มีหลายเรื่องที่ต้องทำและจะยังอยู่สภาจนถึงปิดประชุมหากเรื่องไหนชี้แจงได้ก็จะชี้แจงทันที
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ